แต่เอาอีกสั่งอีกไหมมีการถามฉันเอาอีกไหมโอ้ ไปก่อนเลยว่า แม่ไม่มี เชิงเมาเชิง เชิงเมาไม่มีสักทีเนาะ
บ่มีเลย
ไม่เที่ยงเปี้ย
โอ้
โอ้ดีอยู่นี่
โอ้ยค่อย
ไม่ใช่ฉันห้ามันพาฉันไปเนี่ยฉันขับ มันโอย
อุตส่าห์เอามาลบฟังอาดามันเนี่ย
ไอ้นี่กินครึ่งแก้วไอ้นี่ก็งงงี้ฮะ
ได้ ขาม ขามอาดามันมาเอาเอง
ไอ้เจ้าของเบียร์กินครึ่งแก้วก็งูกงีกงูกงีก ก็กินสองแก้วก็ ชุ่มคอ ยากกี่ว่าไหนหรอก ว่าบาตาจะควรละ50 60คือกันลั่นจะหลับกันไหนหรอก120 90 100ว่าน้ำแข็งอีกตั้งหากน้ำแข็งถังละ20มา ใช่ไหมเยอะว่าแล้ว แต่ว่าความสุขของมันว่าเราเองก็พูดแซวมันเล่นนั่นนะก็นะจะไม่ได้ว่าอันนี้ไม่ได้ว่าอะไรมันหรอกว่าชอบความ ยิ้มเนี่ยดูมันยิ้มนะเฮ้ยเนี่ยถูกใจเลยว่าถูกจุด ดีไหมวันนั้นก็บอกว่าเรียกตั้งจะนั่งนานเนี่ยก่อนเรียกตั้งล่วงหน้าจะนั่งนานว่า ตาบอกดีนั่งนานเหมือนตูดมากกว่านี้
แม่นอยู่
กูรีบกลับเลยว่าเรียกตั้งวันนี้เรียกตั้งล่วงหน้าก็ไม่นั่งนาน หวานแล้วอ่ะไม่งั้นมาเมื่ออีกช่วยมึง เฮ้ยก็ วันลานไปดีมันเป็นวันเสาร์เลยตั้งหน้าเช้ามาเช้า ไอ้นี่ก็ ตาเดินมาสิบอกวันนี้ขอเลือกตั้งทุกนี้กินไม่ได้แอบกินได้ไม่เยอะนิดหน่อยนิดหน่อยโอ้สาธุ สาธุ วันเป็นวันเลือกตั้งเลยรอดตัวไม่งั้นมึงโดนมันจะส่ง
เออ
งูเห่าออกหนาหนาออกหนา
แล้วก็รอดตัวไปมึงตกวันเช้าวันเลือกตั้งวะล่ะ วันเสาร์คืนมาเช้าวันอาทิตย์ละ เลยเขาไม่ขายให้เชิงที่นั่นนี่ ดูดีเลยเชิงกินสองขวดเชิงพอแต่เราว่าเขาขายติว่าตาซื้อกันมึงเอ้ย ดีเขาปราบบอกว่าเดี๋ยว เขาไม่กินเยอะไม่ขาย
ตาเป็นห่วงหรือเปล่า
เขาไม่เปิดนะเนี่ยว่า
ฮะ
แต่เราก็เปิดติว่าตาซื้อดีกว่าแต่ว่าอะไรคือ
ตาเป็นห่วงมั้ง
มันเป็นวันเล็กต่างจริงเลยตอนเช้าวันอะไรวันที่อะไรวันเสาร์อะไรไป ถ้าเป็นแมนวันเล็กต่างทุกทั่ว แต่จำรถจำลาศาสตร์ กูช่วยมึงอีกต่างหาก เดี๋ยวก็ขายแกต้องขวด <laughs> ขายกันเลยเดี๋ยวก่อนขายกันต้องขวดก็ต้องแข็งครั้งนึงต้องแข็งคิดเมื่อว่าก็เล็กตั้งกินแค่นี้
ว่า
แต่เราไม่ใช่ว่าเล็กตั้ง
งานเขาเนาะ
หรือว่า แต่ น้องคนงาม จะมาไหนดูมาโทรศัพท์ตามมาเป็นฝูง ไม่ชอบเนี่ยมันชอบเลยมันรู้เลยมันชอบ รู้จักเบิร์ดเบอร์ใครเบอร์ใคร เนี่ยมีการไปบางปลาต่อไปแค่หลัด แต่ตาจะไปร้านบางปลาต่อแค่ แต่บางปลาไม่ต้องคุยกันเลย4,000ก็ไม่พอไปร้านบางปลาต่อ ร้านเดียวพับติ๊กๆไอ้นะ มีการคุยกัน โอ้ยเปิด รอดไปเนาะวันนั้นเนาะ รอดสันดอนไปเนาะนี่พี่ก็จะไปกินอะไรวันกัน แต่ลองวันนั้นไปวันเล็กตาไปบางปลาต่อแล้วชวนมีการชวนเขาบางปลาต่อไหมพี่
ได้เนี่ย ไลฟ์ TikTok นี่
จะไปบางปลาต่อไป ร้านรู้ๆเล่นดนตรีสดนะดนตรีสดดนตรีสดอะไรแต่ก่อน เนี่ยยีดนตรีสดไปแกไอ้ดีมีตังค์ก็เสียพันบ้างวันนั้นเนี่ยใช่ไหมวันนั้นเงินน้อยมา ดีวันนั้นนะ ที่มันเป็นวันเล็กตังค์โชคช่วยมึงเฉย
ยูทูบเบอร์เนาะ เน็ตไอดอล
ชอบแกดิทำอาหาร
ฮะ
มันตัดต่อได้ไหมทำคลิป
ได้อยู่
แม่นบอกโอ้มีฝีมือเป็นบอก
เนาะเขาเป็น creator เนาะ แก editor เนาะ หารายได้ใน Facebook Facebook หารายได้ได้เนาะ
ให้ดูพี่เสกดูพอดูไปในนาดูครับแกเล่นตอนนี้อยู่ในเฟซบอก
บ่ TikTok TikTok
เราไปเล่นเฟซบอกเขาเฟซดูเขาเฟซ
บ่ TikTok นี่แหละอยู่เล่น TikTok นี่ไลฟ์สด
อ๋อ
อัน
ก็ TikTok เขาไม่เข้าใจว่ะ
เอาก็วิดีโอสั้น อ่ะ ดินทีนะ
งานการไม่ทำนั่งเล่นดนตรี
เอ๊ะ TikTok ตอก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 
แล้ววันนี้ยูทูบเบอร์ไปเต็มนะนี่ว่าถามหน่อยเป็นแพงไง ยูทูบเบอร์ไปเต็ม
อืม พอพอ นี่เบิดคำเบาเลยบ่
ผีเจาะรู
ผีเจ้ารู้บ่แม่นผีเจ้าปากไอ้ผีเจ้ารู้
ไม่ใช่ก็ทำร้านหน้ามาช่วยอะไร จะ อารมณ์ไหนครับ
เอากินในแม่ต้มปลา
ฝนไม่ตกที่อยู่ไม่ตก
กินในแม่ต้มปลาแต่เสกตักมา
แม่วันอาทิตย์แม่ทำแม่แกงขักขั้นเนาะว่างั้นจะวิ่งได้หลายบาทกันตลาดนั้นเนาะ
เออ
วันตีนลมมาอย่างแรงนะคนเนาะอู้เมื่อวานเนาะอู้ แม่วิลล่าไปนั่งถอนเราวิลล่าไอ้พวกหมูตัวให้เข้า
รถ ลมพัดรถเจิดรถปิวแล้ววัน
ลมแรงจะมาฝนอีกวะนี่แต่ไม่ตกนะมีมาอยู่แต่มีประมาณนิดประมาณนั้นนิดหน่อยอีมาเพื่ออะไร
นี่แล้ว
แกล้งครับ
เออเท่านี้ละมาแก้วนะ น้ำเป็นสิงบ่น่ะ แม่นบ่หรือน้ำเปื่อย
เคยเบิร์ดมาเลี้ยงเราคอยขวดนึงก็เลยบอก
เอาคือดีแท้
กินแล้วกักกินแล้วซื้อแล้ว เลยออกตัวไปงั้นเลย หมอดีเองอยู่แต่ว่าหมอมีแต่ว่าเบี้ยมัน คุยกับมันไปงั้นแหละ ดีทำไงล่ะคนเราคนล้มจะข้าม <laughs> คุยกันไปทำกองทำ ก่อนมันใส่มันดีของใคร คือเราบ้านไฮเล่ขวดหนึ่งตัวว่าอีกตัว ทำไมกิน วานมืดคือเราไปซกขวดกัน
เปลี่ยนให้นะ
เนี่ย
เปลี่ยนภาษาให้นะ
งานการไม่ทำเฮ้ยเอาเกมใส่ดูตอนหน่อยดิ
เออเอาที่ละ
100 101 บาท101 บาทเอ้ย100 บาท
เออเอาที่ละ เบิ่งสาวน้อย
น้ำมันจะ
ได้ไหม
ไปได้แล้วอิ๋ว31
ได้พอดีมั้ย
32 32ละฉัน
อ้าวอันนี้3 4 3 6เนี่ย
นี่ได้เมื่อแต่มันใหญ่ไว้ดิมันใหญ่ได้
อยากมัดตัวอยากกระติว
มันมีตังค์ให้ซื้อนะ
โอ้ไม่ได้
ใจอะไรเบิดละ
เอา
นั่นเห็นบ่ซ้ำแล้วรถน่ะ
ซอสสุไลยิมใจอะไรเด้อใจหนึ่งมืดจ่ายทุกคนแล้วพลมจ่ายแล้ว เหลือ20 บาทให้เมีย50 บาทแหววต่ำ มึงเอาไปไว้กินได้ปะ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่พรุ่งนี้ขอมันก็
โปรโมชั่นแล้วรถ80 บาทเอาหรือจะเอาไปซื้อเราก็แล้วแต่
โอ้ยตามวิ่งรถแต่มันได้กินเลยคันนี้มันเองมันมีหลายทางหลายแนวหลาย
อ๋อลูกจีคือมีหน้าเนี่ยเอ้ยเมษาเอ้ยมีหน้า
มันมีรายจ่ายเยอะแยะ การวิ่งรถเนี่ยฉันไม่ได้ขี้ข้านหรอกจะบอกฮะ ถ้าเป็นวันธรรมดาเห็นเองเข้าบ้านเอาอะไรมาเนาะธรรมดามันอยู่ไปก็ไม่นะ ห้าหกคันจะมาอยู่ทำขี้เกลืออะไรแต่ว่าอาทิตย์นี่ฉันสู่ทรหด
สวัสดีครับ
อดทน แมงหมดตัวใครจะไปตรวจนะตรวจเดี๋ยวรู้ยิงตกละ
คุณโย
ยิงสกัดก่อนเอา
ตอนนี้ไม่ได้ทำงานครับ หรือจะมีงาน
ผ่อนบ้านผ่อนรถ ได้สิลูกเพิ่งคลอด เก่งอยู่
อยู่อ๋อฉันไปนู่นว่ะไม่เห็นแต่ไหนได้อยู่ไกลๆหัวแต่ประกล้ามาไล่อย่าง เสียแกอยู่บ้านไหน
อยู่สกลนคร
นั่นแหละเองอีก5 ปี 10 ปีเองอาจจะเจอกันอยู่ที่ภาคอีสานเนาะผมก็กลับไปอยู่บ้านนะผมรอ <laughs> ใคร เดี๋ยวจะเป็นเพื่อนในเฟซสักที
สาวมาลงฟังอาดมันแหละ
ผมกลับไปอยู่บ้านปลายก็ไปอยู่ก็
ขามอาดมันสาว
เจ้าซื้อเพชร
ชุมแพ
ยังไง
เพราะว่าพี่น้องเมียมันเล่นงานมันไปเล่นงานคอยเหลือเกินคอย อะไรไปมัน เอาไปฟ้องเบิด ญาติมันไม่ได้ตัวมันไม่ได้ฟ้อง แต่โคราชนี่ ก็เฉลิมเกียรติบ้านฉันแต่พ่อแม่ฉันตายมาแล้ว แต่ลูกฉันก็อยู่กันแล้วไอ้เจ๊กไปอยู่อีนุด ไอ้นุดเขาว่ามันหามันเป็นอะไรวะ มันรวยมันอ่ะมันให้ลูกฉันมันอร่อย ไอ้เหี้ยลูกฉันมันอร่อย ไหม
เอาลูกชายไปอยู่ไสกูมื้อนี้
อยู่บ้านนะแล้วบ้านมันมีมันเขายกให้หลังหนึ่งพ่อแม่ฉันยกให้ไว้ใครอยู่ก็อยู่ ใครไม่อยู่ปล่อยไว้งั้นแหละ
โอ้เศรษฐีปลอมตัวมาต้น มีบ้าน
ใช่กับบ้านพื้นบ้านพื้นบ้านเก่าบ้าน
บ้านเพื่อนบ้าน
โอ้ยไม่ได้แกล้งว่านะเว้ยถ้าลองลูกพ่อลูกถ้าลูก มันคูณอ่ะ มันไม่ยากหรอกแต่ว่า
คือบ่ลูกบัว
ลูกไม่ดี
ลูกเทวดาไหม
ลูกน้องพี่น้องกูว่ามันไม่ดีคน ลูกจะพ่อแม่กูนะเข้าใจ
ลูกยังพ่อแม่
ผู้ใดมั่งข้าวพากูอีกแล้วนะ
ลม พัดตึง
โอ้
เจเอาแต่เจวน
ย
ลมพัดตึงตึง
ลมพัดตึงเลย
เดี๋ยวที่อุ่นนู้นนัก
ปานงูเห่าเลย
ลอยนึงไปหาแขกของศิลป์มาให้ลอย เหรียญหลับอ่ะ มีอยู่เหรียญหลับ
แล้วรับเบิดแหละเรียน
แม่หลับ
ลูกกับอุ่นใส่ได้มั้ย
หลับใหญ่ หลับยี่มือ10 วันให้เหรียญละบาท10 วันนะจะเอามาแต่ไหนไปเหรียญเยอะแต่ว่า ยี่มืออ้วนน่ะ
ยกสุราน่ะ
จะแป้แม่หลับนะ
สุรามีไรน่ะยก
แต่แรกไม่ขึ้นตะคอยว่าคอยเมาไปเดินว่ะเดินตีว่ะรถไม่มี คืนคือ งัดตะเหรียญมาอยู่ไม่เคยมีแบกจักที เทียบเหรียญที่มือไปอยู่จัก 200 ไปวะเหรียญละให้แต่เหรียญละบาทเหรียญ5ไปเลย
กิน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 สดสด
สุราเมรยะ
เขาถือหวยเขาให้เลี้ยงเด้เลี้ยงดีเด้
เบาถึงนะ หลับยี่มือแต่เหรียญก็ได้เป็นหลับวินแล้วเราไปลง ต้องลั่นไก่ทอดไปไม่ได้ว่าเราแต่ก่อนเราคอยกับมันกันเราบอกว่าขึ้นเนื้อคอย แต่เด็กอีกคนหนึ่งบ่ขึ้นเนื้อคอยลองไต้ไปยืนรอรถเงี้ยแตกรากบ่มีรถ เป็นไงอ่ะ
แสดงให้เบี้ยเลย
เมาเบิดเมาเป็นไงคนเมาดีกว่าคนอื่นอีก
โอ้คือมีเข่า
ไอ้เอ๋
ได้มัน
คือมีเข่า
ไอ้เอ๋คุย
เอาสาวสอนสด
เอา
แม่มันออกไปเอ้ยอันนี้เรียกลูกเลยมันออกไปก่อนคอยอีกออกก็ติดรถมันออกเลี้ยวไปก่อน
อ่า
เอา
อีก
เอาเขามากินข้าวต้มปลาแน่น
งั้น คอยนู้นไปหลับกลางในซอยสุดๆ
อ่า
พอออกมาคอยไปเจอเอ๋อยู่ไหนคอยเสียงเอ๋อยู่หลังมือเลยถ้าเขาบุตรีเอ๋ไปต่อตูดเข้าไปเอ๋มันจะไปลูกของกูเนี่ยมันไปอยู่ที่ไปมูตีนะก็ <laughs> โอ้ยมันขับรถสปีคุยเนาะเอ๋ย
เดี๋ยว เอาเขามากินกับ
บ่เบาถึง มึงก็ออกขวามึงก็เดี๋ยวมึงจะไปหมู่สี่กับเขานี่
ขัวเขาตามึงบอบัด
ต่อ
ขัวเขาตาบักนะ
ไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายได้ทุกอย่างต้องค้นควย
เขาก็บอกพี่รีบรีบหน่อยรีบรีบหน่อยเออ ว่าพี่รีบรีบหน่อยมาสายไอ้เอ๋ก็บอกว่าถ้ารีบไปไม่มาแต่เช้าเออ มันไปก่อนกูเป็นทิศที่หาที่ทุกที่อยู่นู้นเห็นต่อตัวอยู่ตรงไอ้
โอ้ ย
ตรงป้อมตรงบ้านไอ้เบียร์ตรงบ้านไอ้ขายไอ้ก่อนนึง
บอลบอล
แค่มึงไปอยู่ไอ้ตูดมันไปอยู่ซ้ายเลนซ้าย
เออ
ป้าวิทยุ
สุด มันจะไปคลองคู่มันไปอยู่ซ้ายสุดแล้วมันจะได้ไปอะไรตรงตะกอนอันนี้ไม่ได้ว่าหรอก
นี่ร้อย
ฮะ
นี่
กูเลยหัวเราะหัวเราะไปเลย
ไปเลย
ทุกอย่างต้องขวนขวย
มันขับปิกอัพขับนู่นขับนี่
ไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายได้ทุกอย่างต้องค้นควย
ขับปิกอัพขับนู่นมารถ 6 ล้อ 10 ล้อขับมาหมดแล้วเว้ย ขับมอเตอร์ไซค์จอดตูดเขาอยู่ที่เลี้ยวเขาตัดที่ต่อที่30
อ้าว
ล้อเขามูซีเข้าไปอีก เขาไปไทยลมศิลป์มัด คอย ว่าก็ว่าไปคอยก็ว่าเราไปเลย
โอ้ ยบ่ได้กินง่ายดอก
มึงออก
ทั้งเหล้าหกทั้งไอ้งูพักเห่าคนพิษ
ขวามันก็จบเลย
ก็ออกหัวจบเลยเนาะมันบอกหัวไง
อืม
แต่มึงไปหมู่สี่เขาฉันถ้าฉันไปหมู่สี่เขาฉัน
เอาข้างกับหัวอีก
ก็ยังออกหัวกลางๆมันล่ะ
เออ
ตามรถสองแถวนู่นก็เข้าจอดไปเรื่อย
ข้างกับหัว
มันก็จอดตะเข้าไปเรื่อย
เออ ข้างกับหัวมึงเลยนะ
พอจะผ่านไปนานเขาเห็นไอ้เอ๋ไปไหนมาวะเขาถาม
ชีวิตสมบูรณ์แบบ
เอ๋บอกติดคนไปนู่นเขามาดูว่านู่น ของที่ว่ามัน
<laughs> ทอที่ว่า
ปวดกระสาดเลยรู้ทันเบิด เขาว่าแบบอายเสียฟอร์มมาละ
เออ
อันนี้เดี๋ยวก็อันนี้คุยกันฮ่าๆเดี๋ยวไม่ได้ว่ามันดอกมันก็เองไม่มีอะไรกัน
เรื่องจริงเลยเรื่องจริงมึงบอกมารู้แล้วเรื่องจริงกันแหละ
ไม่นั่นสองคนได้สองคน
อ้าว
เออบินแล้ว
มันพูดของมันไปตัวไป
อ้าวอะไรเพื่อน
กูฟ้า
กดเบิก
ฮะ
ไปหาแม่
โพทองเลยสองคนโพทอง
ไอ้ สารยา
กูฟังกันไป
อ้าวแม่ไม่ได้อยู่แม่กองเหรอ
แกเป็นคิโตแกล้มไง
อ๋อ
อ้าว
อ๋อน้องสาวน้องสาวแล้วเอามา
เป็นยังไงบ้างอ่ะ
ไปถ่ายเลยอ่ะ
ฮะเป็นไงบ้างอ่ะ
ฮะดูดิ ฮะ
ล้มแล้วเป็น
กระดูกกระเดิกตูดเติด
โอ้ยคนแก่เนาะ
อ๋อน้องสาวพามาอยู่นี่
เออ เออนั่นแหละเดี๋ยว
อ๋อ
ไม่ได้ไปดูแกเลย
อ๋อขับมอเตอร์ไซค์ไปเลยเหรอ
เออไอ้ตุ๊กมารับ
อ๋อ
โทรมาเมื่อกี้
วิ่งขวายาวเลยเพื่อน
เออ
ยาวเลย
ไปไหนนะทุกคน
ไปหาแม่ไปยาว
เสกไหมเสกมันอัดอะไรวะ
สายยาไม่เตียน สายสี่แถวนั้นแหละ
ครับ เอารถเข้าบ้านแล้ว
เปิดร้านไป
เอาสวัสดีท่านผู้ชมเนี่ย
บอกปิดร้านบอก เปิดร้านไป
FC
ปิด
สวัสดีท่านผู้ชมเนี่ย
ปิดร้านเลยเนาะเปิดร้านเลย
โอ้ ช่วย
วินสายเข่ง ไม่ใช่ตึงไม่ใช่เข่ง
สายยาหน่ะความสมเลย
<laughs> ยาวของ
แต่บ่เซียนเนาะแถวนั้น
เอาโอ้ อ๋อในวันนี้อ๋อรถ
รถของเราแล้ว
วินสายตึงโบราณเบอร์10
รถคอยอยู่บ้านไหน นี่ ไฟอย่างเนี้ยกูว่าหาตังค์หายึดไหนอะไรตรงกูยังกูว่าซื้อ
เงินซ่อม
แม่นี่แหละ
ยังไม่กล้า
เงินกินข้าวยังบ่มีจักบาท
กินไปนี่เลยกิน ต้องวิ่ง
ซ่อมรถยังบ่มีเงินจักบาท
กูมีไหนกูนี่จะมี3,000มึงก็เอามันเลยมาให้กูหรอบอก
บ่ให้แล้วบ่ให้แล้ว
เอา
นี่
นั่งรถอะไรไป
เดี๋ยวกินเบิดเลย
เอาไปใส่อะ
เอาเขามา
โอ้
กลับบ่ทันได้มีอยู่
กลับบ่มีเกินเลยอะไปเลย
เขาบ่มีกลับ
พี่อยู่ครับดอกแก
นี่เอากินกับ
กินไหมกินไหม
ครับ
กินแล้ว
บ่สิกลับย่างกลับเลยอ่ะบ่มีเกิน
นี่ไปไหนกูจะไป
บ่มีเกินเลย
ยืมตังค์ยี่ไรจักร้อย
อ๋อไปลืมจากที่ไปเลย
ไม่มีอะไรกันหรอก ยิ้มหายก็จมหายก็